สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผู้ฟังและผู้ตื่นธรรมผู้รู้ทั้งหลายนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับ Channel บุญเหลือรีวิวนะครับสำหรับการพบกันวันนี้นะครับก็เป็นประเด็นหรือหัวข้อที่เราจะมาวิเคราะห์มาพูดคุยกัน ซึ่งก็ยังเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากครับระหว่างคนตื่นธรรมกับ บุคคลต่างๆในวงการนะออนไลน์ทั้งหลายนะครับแล้วก็ตกเป็นข่าวข่าวกันเกี่ยวกล่าวมาแล้วนะไม่ว่าเป็นเรื่องความเชื่อในเรื่องของ ประเพณีนะในเรื่องของแง่กฎหมายอะไรต่างๆแต่สำหรับวันนี้ก็ผมจะมา ดูในเรื่องประเด็นของที่มีกระแสร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ในเรื่องของ การใช้คำผรุสวาทนะของ คนตื่นธรรมหรืออาจารย์เบียร์นะเป็นฆราวาสแสดงธรรม ซึ่งก็มีคำที่ เป็นคำที่ หลายๆฝ่ายนั้นเขามาข้อติติงนะครับก็คือคำว่ามึงกูหรืออะไรอย่างนี้นะครับเป็นประเด็นที่ดราม่ากันนะครับสำหรับคำว่ามึงกูหรือ แต่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นคำผรุสวาทนะครับก็ได้เป็นข้อท้วงติงและข้อ ออกมา ทั้งสนับสนุนและทั้งไม่ไม่เห็นด้วยนะครับในเรื่องของการใช้คำว่ามึงกูนะในการแสดงธรรม เราจะมาสรุปประเด็นในเรื่องของคำว่ามึงกูนี้นะครับเรา จะหาที่มาที่ไปว่าเกิดขึ้นอย่างไรและก็มาใช้จนถึงปัจจุบันนี้มีความเป็นมาอย่างไรในคำว่ามึงกูซึ่งหลายฝ่ายก็บอกว่าเป็นคำคำหยาบนะครับแล้วก็กลายเป็นคำหยาบมาตั้งแต่เมื่อไหร่และก็สมัยก่อนนั้นเป็นคำหยาบหรือไม่อย่างไรนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการกลับหัวกลับหางกันของโลกยุคปัจจุบันหรือย้อนยุคลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะมา ดูกันในในส่วนประเด็นนี้ครับ การใช้วาจานะครับไม่สุภาพหรือเป็นวาจาที่เรียกว่าวาจาหยาบหรือคำหยาบนั้นนะครับ นะสังคมปัจจุบันนี้นะบางส่วน โดยส่วนมากหรือโดยส่วนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับเป็นบางส่วนนะครับแต่ก็มีบางกลุ่มนะบางก้อนนะก็ยังยอมรับกันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการอของสังคมเรานะให้การยอมรับก็เป็นเรื่องของใครของมัน มึงกูนี้ก็เป็นการใช้นะคำทั่วๆไปนะฮะซึ่งก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ในการท้วงติงของ ผู้ตั้งคำถามนะครับถึงอของฆราวาสสอนธรรมซึ่งฆราวาสสอนธรรมก็คืออาจารย์เบียร์ก็ได้ให้ข้อ อย่างน่าฟังอย่างน่าสนใจมากในการให้ข้อคิดเห็นของท่านในการใช้คำเหล่านี้นะครับการด่านั้นนะนะอาจารย์เบียร์ท่านก็บอกว่าเป็นการ ตำหนินะฮะในเชิงธรรมนะฮะเป็นการโต้ตอบนะฮะในเชิงธรรมนะซึ่งในสมัยอดีตนะพระพุทธเจ้าก็ใช้ในเรื่องของการตำหนิติเตียนอยู่เสมอมิได้ขาดแต่ว่าสำหรับอาจารย์เบียร์แล้วนะครับอาจารย์เบียร์บอกว่าการตำหนิติเตียนของผมนี่ก็อาจจะเป็นการตำหนิติเตียนที่ แรงนะเพราะว่าอะไรคนเราในปัจจุบันนี้นะครับกิเลสหนากิเลสหยาบนะเราก็ต้องประมาณว่าจะต้องกระเทาะนะกระเทาะเปลือกนะของความหนานั้นให้แตกเพื่อที่เขาจะได้เห็นธรรมนะเห็นคำสั่งสอนของพระ เห็นคำสั่งสอนของพระศาสดา พระตถาคตของเราครับทั้งยังได้เสริมไปว่าการตำหนิติติงนะที่อาจารย์เบียร์ได้รับนั้นว่าเป็นการคำพูดผรุสวาทอย่างนั้นท่านก็ได้บอกว่านะเป็นไปตามเหตุและปัจจัยนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะ เพราะเพราะจริงๆแล้วนะฮะการเคารพกันในความเป็นจริงนะฮะเมื่ออยู่ต่อหน้ากันเนี่ยนะอาจารย์เบียร์นะครับก็จะเคารพนะนบนอบนะอ่อนน้อมถ่อมตนนะก็ต้องเคารพกันเพราะว่าอยู่ต่อหน้าซึ่งกันและกันในการพบเจอพูดกันแต่ถ้าท่านใดที่เห็นว่าอาจารย์เบียร์พูดในเชิง ใช้คำพูดแบบนี้นะครับก็ ก็อยากจะให้ ไปฟังในสิ่งที่ดีนะหรือไปสิ่งที่ ที่ดีที่อื่นนะครับแต่สำหรับอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะก็จะใช้แบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับ บริบทของการ การฟัง การให้ธรรมะของอาจารย์เบียร์ครับซึ่งอาจารย์เบียร์บอกว่าในโลกของความเป็นจริงนั้นนะครับมันไม่ได้ที่จะมีดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปหรือจะไม่ได้มี ชั่วเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะขอให้แยกแยะกันให้ออก และอีกอย่างหนึ่งนะก็ไม่ควรไป บังคับนะครับให้ใครยอมรับในอีก ด้านหนึ่งหรือยอมรับในอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ว่าทุกคนนะมีสิทธิ์นะที่จะเลือกนะที่จะฟังนะในการนำเสนอนะครับของแต่ละฝ่ายและทุกคนก็มีสิทธิ์นะที่จะแยกแยะที่จะรับฟัง นะได้ทั้งสองฝ่ายนะถ้าชอบฝ่ายไหนไม่ว่าจะเป็นฝ่าย ที่เพราะพริ้งพูดเพราะพริ้งก็ไปฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ และถ้านิยมนะหรือชมชอบในฝ่ายที่ ใช้สไตล์แบบนี้ ก็มาฟัง ก็มาฟังได้นะครับก็ควรแยกแยะใช้ตัวเองนะแยกแยะวิเคราะห์ให้ออก และอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับ ไม่ควรที่จะไปก้าวล้ำล่วงสิทธินะของคนอื่นหรือไปบังคับขู่เข็นให้คนอื่นเห็นคล้อยตามไปเสียทั้งหมดนะในเรื่องความ การเลือกนะสิทธิ์ที่จะฟัง ด้านใดด้านหนึ่งได้ในปัจจุบันนี้นะครับก็สังเกตได้ว่านะครับการพูดดีนะครับ นะฮะพูดดีๆแล้วนะครับมันจะได้ประโยชน์หรือไม่ก็ไม่ทราบนะฮะ นะฮะโดยปัจจุบันนี้แล้วการพูดดีๆนั้นถ้าพูดดีนะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้วนะ นะก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ก็ไม่ควรใช้ นะฮะก็ไม่ควรใช้ก็จะอาจจะใช้แนววิธีสไตล์อื่นๆที่ให้ดีมีประโยชน์กว่าการพูดดีก็ได้และในประเด็นนี้นะครับทั้งผมก็ก็ได้จัดสรุปนะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังว่า นะฮะตนเองนั้นนะครับพวกเราเองนะเป็นฝ่ายที่จะ แยกแยะนะตัวตนเองว่าเราจะเลือกนะฟังอะไรนะที่ดีหรือฟังอะไรที่ไม่ดีได้นะโดยให้แยกแยะตัวเองให้ออกนะไม่ต้องไปบังคับหรือขู่เข็นนะคนอื่นให้เห็นคล้อยตามเราก็ได้นะครับกลุ่มไหนอยากฟังในสิ่งที่ดีก็ไปฟังในกลุ่มที่ดีกลุ่มไหนที่อยากฟังในสิ่งที่ ไม่ ไม่ดีก็ไปฟังในสิ่งที่ไม่ดีการพูดไม่ดีนั้นได้นะครับก็ดังนั้นนะครับให้เราแยกแยะตัวเราเองออกนะครับซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ได้บอกว่าโอกาสในการพูดของอาจารย์นั้นนะไม่ได้ว่าจะพูดไม่ดีตลอดเรื่องตลอดราวหรือตลอดเวลาแต่ท่านแยกแยะในโอกาสเวลาสถานที่นะครับเวลาไหนที่จะพูดแบบไหนสไตล์อย่างไรจะต้องสัมพันธ์กับการพูดของของการนำเสนอของอาจารย์เบียร์ครับ และก็ให้ถือว่านะครับการพูดของอาจารย์เบียร์นั้นก็เป็นสไตล์ของของอาจารย์เบียร์เองเนี่ยแต่เป็นสไตล์ที่นำเสนอนะจะเปลี่ยนไปตามวาระหรือการเปลี่ยนแปลงของบริบทโอกาสเวลาและสถานที่ครับ นี้ในในเรื่องของคำว่า ประเด็นของคำว่ามึงกูนะฮะซึ่งเป็นคำที่ ใช้กันโดยทั่วไปนะอาจจะเป็นคำที่นอกราชการคือไม่ไม่ใช่เป็นคำทางการนะครับ ผมได้นำข้อมูลนะมานำเสนอเพื่อนๆนะว่าให้เห็นเด่นชัดว่า วิวัฒนาการของภาษาไทยเหล่านี้นะครับมันเป็นการวิวัฒนาการมาได้อย่างไรตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะครับซึ่ง คำว่าภาษาเดิมๆที่เราใช้เมืองกูนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับแต่ในช่วงที่จะประเทศจะเจริญนะครับคือในยุคก้าวหน้านั้นนะครับเริ่มต้นนะฮะในการใช้ภาษาก็จะเริ่มใช้ภาษาทางราชการก็โดย จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับก็ได้ บัญญัตินะฮะภาษาสุภาพขึ้นมานะได้ใช้คำว่าการใช้คำว่ามึงกูมาแต่โบราณนั้นก็จะกลายเป็นเป็นคำหยาบไปนะฮะซึ่งก็ได้ถูกนำเสนอและก็ทดแทนไปด้วยคำว่ากระผม ดิฉันฉันหรือ นะฮะหรือส่วนคำว่ามึงหรือกูนั้นนะก็ก็เป็นคำ คำหยาบหรือคำล้าหลังไปนะฮะเป็นคำพูดที่เรียกว่า เถื่อนๆไปนะครับตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้ ยกนะครับคือวิวัฒนาการภาษาขึ้นมาให้เป็น ภาษาทางการที่สุภาพคำว่ากูมึงเองข้าเนี่ยเป็นกลุ่มคำที่ เป็นคำ ธรรมดาคนไทยเรานะที่ใช้มาตั้งแต่ อดีตในโบราณนะเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นคำหยาบนะครับนะคำว่ากูมึงนี้แต่อย่างใดแต่ต่อมานะคำว่า กูมึงนี่ก็ได้ลดฐานะลงกลายเป็นคำหยาบ ก็มาในสมัยช่วง จอมพลป.พิบูลสงครามครับ เรื่องราวของภาษาที่ใช้นี่นะครับเป็น เรื่องราวที่พูดกันเถียงกันไม่รู้จบนะครับเป็นระยะเวลานานมาแล้วครับนะ นะฮะ อะไรเป็นเขาเรียกว่าความพอดีนะหรือความเหมาะสมถูกกาลเทศะนะคำไหนที่ถูกต้องนะตามหลักวิชาการคำไหนที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นคำว่ากูมึงนี่แหละครับภาษาไทยนั้นเป็นภาษาที่ละเอียดมากนะครับจนต่างชาติก็งงเหมือนกันนะครับว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้เช่นไรนะชาติไทยเราถ้าศึกษากันดีๆนะนะถ้าศึกษากันโดยโดยลึกๆแล้วจริงๆแล้วพบว่านะครับ เรามีวิวัฒนาการทางภาษานั้นนะครับซึ่งก็เกิดจากการไปหยิบยืมนะภาษาเพื่อนบ้านเรานะหรือต่างบ้านเราใกล้ๆเคียงเราเข้ามาใช้นะในดินแดน สุวรรณภูมิเรานี้แหละครับนะหรืออุษาคเนย์เรานะครับในดินแดนนี้โดยการเราใช้ภาษาเป็นภาษาแผลงนะการแผลงภาษามานะฮะแล้วก็นำสำเนียงมาจาก ชนชาติหนึ่งเรียกว่าชนชาติจ้วงนะฮะซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับที่มีประชากรมากที่สุด ในประเทศจีน ซึ่งใน สมัยพ่อคุณรามคำแหงนะครับเพียงแค่นะพ่อคุณรามประดิษฐ์แค่อักษรขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ นะหรือเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์นะฮะเป็นตัวเขียนนะฮะแต่ภาษาพูดนะสำเนียงการพูดนะภาษาของเรานี้นะมาจากชนชาติที่ชื่อว่าชนชาติจ้วงนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชนที่พูดนะภาษาไทยกระได นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่านะเมื่ออิทธิพลของชาว ชาวจ้วงนะครับชนเผ่าจ้วงได้แผ่ขยายลงมาค้าขายนะฮะทางอุษาคเนย์ของเรานี่นะครับนะมีการผสมผสานการเรียนรู้กับชนพื้นเมืองนะฮะ ชนพื้นเมืองของเราในแต่ดั้งแต่เดิมคือเขาเรียกว่าภาษาขอมใช่ไหมครับนะฮะ จึงเกิดการเรียนรู้นะเพื่อใช้เป็นภาษาสื่อสารกัน และกันระหว่าง ชนชาติพื้นเมืองนะกับ ชาวจ้วงที่มาค้าขายนะครับกลายเป็นที่มาของวัฒนธรรม ไทยเรานั้นเองนะครับในเรื่องของภาษา คำว่ากูมึงจึงเรียกได้ว่าเป็นภาษาพูดนะครับของกลุ่มภาษาไทยกระไดนะครับ เป็นเผ่าจ้วงนั่นเองนะครับคือเป็นคำสุภาพของเขานะครับเป็นสุภาพของเขานะครับไม่ได้เป็นคำหยาบแต่อย่างใดนะครับอย่าลืมนะครับว่านะครับเราได้ใช้ภาษาจ้วงนะ อยู่นะฮะ แต่เราเอานำมาปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงนะตามวัฒนธรรมนะประเพณีนะภาษามาเป็นภาษาของเราเองครับ นะฮะดังนั้นนะครับก็เห็นหรือยังนะครับว่าเพื่อนๆนะฮะคำว่ากูมึงนี้นะครับมันเป็นภาษามาตั้งแต่เดิมนะไม่ได้เป็นคำหยาบเท่านั้นเองแต่ในช่วงหลังๆมาที่ประเทศไทยเราพัฒนาสู่ยุคใหม่ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามสงครามนะก็ได้นำเป็นภาษาราชการขึ้นมาก็ได้เลือนหายนะครับภาษาคำเดิมๆนะของภาษาที่พูดกันมา แล้วก็ยกฐานะเป็นคำ <coughs> ให้ก็เป็นคำหยาบไปนะครับแต่ว่ายังไงแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังพูดกันอยู่แล้วก็ยังใช้สื่อสารกันอยู่อย่างไม่เป็นทางการครับครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆครับในการรับชมนะจนจบคลิปแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับในประเด็นต่างๆให้ได้รับชมและได้รับฟังกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ